ครับ กะสวัสดีเช่นเคยพี่น้อง กะมาพบกันกับลุงทองเกษตรแบบอินทรีย์อีกคือเก่านะครับผมพี่น้อง มื้อนี้กะลุงทองก็มาเอาหุ่นต้นยูคาน้อยคือเก่าพี่น้องนะครับผม ลุงทองสิขยายภาพออกไปจักหน่อยเนาะ ภาพมันสั่นโพดเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็คงจะแนมเห็นนะครับผม นี่ ลุงทองก็ถากบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง แดดฮ้อนแฮงนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ 100 กว่าหลุมนี่แหละพี่น้อง 100 กว่าหลุมอยู่ฝั่งไปทางพู้นครับผม พู้น ฝั่งไปทางพู้นนะพี่น้อง พู้น ทางเป็นแป้นไปพู้น แล้วก็ทางใต้ไปหากกยูคาข้างถนนนะครับผม ไปทางไหนแหละพี่น้อง เหลืออยู่ 100 กว่าต้นนะครับผม ก็เอามาแล้วก็ 400 กว่าต้นเนาะครับผม ก็ตากอ้อมเงาแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ ตากอ้อมเงาแบบนี้แหละ แดดฮ้อนโพด นะครับผม กำลังจะถอดยอด กำลังจะถอดยอดพี่น้อง กำลังจะถอดยอดเนาะ ยูคาน้อยครับผมนี่ ถอดยอดสวยงามเลยพี่น้อง ใบอ่อนละหน่วยเลยนะครับผม ครับผม นี่ ก็ดูดีพอสมควรอยู่พี่น้องนะครับ สำคัญหมาพี่น้องเอ้ย จะแม่นมาหยอกกัน หมาก็จะแม่นหลาย <laughs> นะครับผม อากาศก็ฮ้อนพี่น้อง ท้องฟ้า บ้านลุงทองก็ ฝนก็ได้หายไปหลายมื้อแล้วครับผม มีแต่ฮ้อน ช่วงนี้มีแต่ฮ้อน เมื่อวานนี่เพิ่นก็มืดครึ้มมานะครับผม เพิ่นก็มืดครึ้มมา แต่ก็บ่ตกดอกพี่น้อง เพิ่นก็บ่ตก เพิ่นตกอยู่ในป่านของลุงทองนั่นแหละ ป้องแป้งป้องแป้ง เพิ่นก็หายไปนะครับผม ก็บ่ตกเลยบาดนี้นะครับ มื้อนี้ก็แดดแฮงคือเก่าพี่น้อง เบิ่งขี้ฟ้านะครับผม ขาวจนพรอยู่ <laughs> นี่นะครับผม มื้อใดบุสิมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ กะตกมากะหายไปนะครับผม กะแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ ยามเพิ่นมาเพิ่นก็มาต่อเนื่องกัน มาจนเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝน ครับผม คันหายไปก็หายไปจนเขาตายเนาะพี่น้อง ต้นไม้ตาย <laughs> ครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะครับผม ตอนเที่ยงๆ นะครับ มื้อนี้ก็แดดฮ้อนแฮง นี่ฝั่งทางนี้ก็ลุงทองก็มาสามมันนำพี่น้องเบิ่งนั่น บ่เกิดหลายแฮงพี่น้อง นี่โตลุงทองสามโตก่อนเนี่ยเพิ่นก็เกิดแล้วนะครับผมนี่ มันเกิดแล้วนี่ อีแดง <laughs> ก้านแดง 81 เนาะพี่น้อง ก็ลุงทองก็ปลูกค่อนข้างที่ห่างแน่ โตเพิ่นเกิดใหญ่แล้วก็มีนะครับผม โตเพิ่นเกิดบ่ตายบ่หยังเพิ่นก็ใหญ่นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ